นะ โอ้โหในโลกใบนี้เนี่ยมันโอ้โหโลกนี้พร่องเป็นนิด นะมันไม่ได้ดังใจเยอะแยะไปหมดละ อย่างนั้นแหละแล้วจริงๆนะมันยังมีนัยยะลึกซึ้งอีกหลายเรื่องนะถ้าสมมติเราสำเร็จดังใจหมายนี่ สมมตินะภูผาเราทำเร็วโอ้โหแล้วก็ได้ดังใจสำเร็จดังใจหมาย เกินถ้ามันยังไม่ใช่กุศลของเรานะแล้วเราก็ดันไปจนสำเร็จนี่โอ้โหจะเสียหายเยอะ ทั้งจะยึดมั่นถือมั่นทั้งจะ มีวิบากร้ายแง่นั้นเชิงนี้ สมมติเราทำสำเร็จวันนี้ปุ๊บ ทั้งภูผาเลยจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม โอ้โห คนจะแห่มา มันจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ย โอ้โหคนจะแห่มาเบรกก็ไม่อยู่ไม่ได้ขอศึกษาดูงานหน่อยแล้วแบกแบกโควิดมาแล้วก็ตายพอดี เรียบร้อยเลยเรา เออบางทีเรายังตั้งหลักตั้งลำไม่ทันเนี่ยมันขี้เหร่ไว้ก็ดีเหมือนกันนะใช่ไหมแต่เราก็ทำเต็มที่นั่นแหละแต่มันก็จะยังไม่ให้เราฟู่ฟ้าเต็มที่หรอก เขาจะยังไม่ให้เราฟู่ฟ้าเต็มที่เพราะมันจะเสียหายหลายเรื่อง พอๆกับตอนนี้ตอนตอนที่ผ่านๆมาเนี่ยนะถ้า ถ้ากระทรวงสาธารณสุขเขาเห็นดีเต็มที่เลยนะ ว่าวิธีการของแพทย์วิถีธรรมเนี่ยโอ้โหดีอย่างนั้นงี้ถ้าเห็นดีเต็มที่เลยเนี่ยตายเหมือนกันเรา เขาจะแห่มาตายเลยไม่รู้จะช่วยใครไม่รู้จะสอนใครจะช่วยใครหนักเกินไปเยอะเกินไปเราก็ไม่ไหว หนักเกินไปเยอะเกินไปเราก็ไม่ไหว อ่าท่านเห็นดีประมาณนึงแล้วก็อ้าวให้เราเป็น ให้เราบรร บรรจุให้เราเป็น หลักสูตรหนึ่งก็เอาละว่าได้ท่านนั้นก็เอาละขอบคุณมากแล้ว ท่านนั้นก็ขอบคุณมากแล้ว <coughs> นะก็เป็นหลักสูตรเป็น บริการมาตรฐานบริการหนึ่งใน กระทรวงสาธารณสุขทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้น เป็นมาตรฐานหนึ่งเป็นหนึ่งมาตรฐานหนึ่งบริการเป็นทางเลือกหนึ่งนั่นเองท่านก็บรรจุเป็นมาตรฐานหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่ง ก็ดี นะก็ดีแต่ไม่ค่อยได้ส่งเสริมเท่าไหร่หรอกนะ แล้วก็รอให้ท่านภูมิเต็มก่อนแล้วค่อยส่งเสริม นะก็ดีก็ให้ท่านภูมิเต็มก่อนภูมิเต็มแล้วท่านใดเต็มก่อนก็ส่งเสริมก่อนท่านใดภูมิเต็มทีหลังก็ส่งเสริมทีหลังให้เป็นไปตามธรรม ถ้าภูมิเต็มพร้อมกันหมดแล้วตายพอดีเลยแล้วเราไปช่วยไงไหวยิ่งโควิดตอนนี้ด้วยเพอๆโอ้บอกช่วยหน่อยโควิดกำลังมาก็ตายพอดีแล้วเราก็มีเท่านี้นะออกไปเสี่ยงโควิดอีก <laughs> ตายพอดี นะ ก็ดีแล้วล่ะท่านก็ไม่ค่อยได้ส่งเสริมเท่าไรนักก็ดีนะก็สบายเรา นะไม่ต้องหนักมากมีแต่ท่านที่เต็มใจนะให้เราช่วยนั่นแหละที่เราช่วยอยู่ท่านภูมิปัญญาเต็มเราก็ช่วยท่านใดภูมิปัญญาไม่เต็มเราก็ยังยัง นะก็พอดีกำลังเราเท่าที่ผ่านๆมาก็พอดีกำลังนะท่านที่มีภูมิปัญญาเต็มที่จะให้เราช่วยเหลือเราก็ได้ช่วยเหลือไป นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ แม้จะเป็น มาตรฐานบริการแล้วมีหลักสูตรแล้วเป็นมาตรฐานบริการแล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งก็ดีอาจารย์ว่าเป็นเท่านี้ก็ดีมากแล้ว ก็ถือว่าดีมากแล้ว นะเอาไว้ภูมิปัญญาท่านเต็มไปเป็นลำดับลำดับท่านใดที่ภูมิปัญญาเต็มเป็นลำดับลำดับก็ช่วยกันไปเป็นลำดับลำดับอย่างนี้เป็นต้นมันถูกสัจจะที่สุดนะ เหมือนกับที่ฟังธรรมะวันก่อน ฟังธรรมะพ่อครูวันก่อนเนี่ย นะ พ่อครูบอกว่าคนที่เขาไม่รู้จักนะไม่รู้จักพุทธแท้ไม่รู้จักสัตบุรุษไม่รู้จักธรรมะแท้ นะ นะนี่แหละไม่รู้จัก นะ บุญนิยมไม่รู้จักอโศกอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่รู้จักธรรมะแท้ที่พ่อครูสอนเนี่ย คนที่เขาไม่รู้จักมันก็ต้องเป็นสัจจะอย่างนั้นเพราะ ภูมิเขาไม่ถึงบุญกุศลไม่ถึงความดีไม่ถึงจะให้เขารู้ได้ยังไงจะให้เขาได้ได้ยังไงเขาต้องไม่รู้เขาต้องไม่ได้ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นมันก็ผิดใช่ไหม ก็ความดียังไม่มากพอเราจะให้รู้ให้เข้าใจมันจะไปได้ยังไงอะนะมันถูกต้องไหมความดีไม่มากพอแล้วให้ได้สิ่งที่ดีนะมันถูกต้องไหม มันไม่ถูกต้องมันไม่ได้ ความดียังไม่มากพอแล้วจะให้ได้สิ่งที่ดีมันไม่ได้มันจะไปได้ได้ไง มันผิดสัจจะมันขี้โกงใช่ไหม ขี้โกงไม่ยุติธรรมตัวเองยังไม่ได้ทำดีมากพอเราจะให้ได้สิ่งที่ดีมันจะไปได้ได้ไงเขาก็ต้องไม่เข้าใจ เขาก็ต้องไม่เข้าใจเขาก็ต้องไม่รู้ หนึ่งไม่รู้ไม่เห็นเลยสอง ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังบ้างก็ไม่ไม่ไม่สนใจ สามถ้าสนใจก็ไม่เข้าใจมันก็เป็นลำดับลำดับใช่ไหมอันที่สี่ต่อให้เข้าใจก็ทำไม่ได้ <laughs> มันมันมันต้องอย่างนั้นนะพอดียังไม่มากพอ นะดียังไม่มากพอฝึกยังไม่มากพอมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเป็นสัจจะอย่างนั้นมันจะไปแปลกใจอะไร แต่อาจารย์ก็เหมือนกันอาจารย์ก็ไม่ได้แปลกใจหรอกใครได้ใครไม่ได้อาจารย์ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร นะสิ่งที่ช่วยไปสอนไปเนี่ยใครได้ใครไม่ได้ก็ไม่ได้ แปลกใจอะไร นะสอนยาเก้าเม็ดไปคนที่ดีมากพอ มีปัญญามากพอก็เข้าใจได้รับได้ก็เอาไปใช้ ส่วนผู้ที่ดียังไม่มากพอปัญญายังไม่มากพอก็เอาไปใช้ไม่ได้ นะ อย่างเมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับ ได้สนทนากับพี่น้องเราทั่วโลก จิตอาสาทั่วโลกก็ประชุมกัน อปริหารธรรมประชุมไม่ว่าด้านธรรมะด้านทางโลกมันก็แลกเปลี่ยนกัน ก็มีจิตอาสาเราท่านหนึ่งนะอาเทนะอาเทจิตอาสาเราก็ ให้ข้อมูลมาว่า <coughs> ก็ให้ข้อมูลว่า นะท่านนี่ติดโควิดนะแล้วก็รอดตายเพราะว่า ยาเก้าเม็ด ติดโควิดแล้วก็รอดตายเพราะยาเก้าเม็ด นะเพราะนี่แหละแพทย์วิถีธรรม ก็คือพี่สาวท่านนี่ไปเที่ยวแหล่งอบายมุข นะท่านก็ห้ามอยู่ว่าอย่าไปอย่าไป พี่สาวอยู่ที่บ้านเดียวกันอย่าไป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 แล้วพี่สาวก็ไป ไปก็ติดโควิดเข้า โอ้กลับมาอาการหนักเลยเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ไม่กี่วันก็เสียชีวิต ติดโควิดเสียชีวิต ทางโรงพยาบาลก็แจ้ง ข้อมูลว่าติดโควิดเสียชีวิต ตัวท่านเองก็ติดโควิดกับพี่ด้วยนะกับพี่สาว ออกอาการนะโอ้โหกินข้าวไม่ได้กินข้าวมันไม่มีรสเลยอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็ไข้อย่างเงี้ยเกิดอาการไม่สบายอ่ะหายใจไม่สะดวก ก็ใช้แพทย์วิถีธรรมนี่แหละใช้ยาเก้าเม็ด ใช้ ห้าคูณร้อยใช้ urine therapy ใช้ปัสสาวะใช้อะไรอะไรต่างๆก็วิธีเก้าข้อของแพทย์วิถีธรรมนั่นแหละ นะ เก้าข้อของแพทย์วิถีธรรมแล้วก็รอดได้นะฟื้นขึ้นมารอดขึ้นมาได้ โอ้แต่ก็ว่าไม่งั้นตายแน่เลย นะอย่างนี้เป็นต้นที่เราให้ฟังว่าเนี่ย ถ้าใครความดีเต็มรอบนะความดีเต็มรอบก็ได้ใช้ไง แต่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยแต่อีกคนหนึ่งความดียังไม่เต็มรอบก็ไม่ได้ใช้ นะไม่ได้ใช้ก็แล้วก็เสียชีวิตไป อย่างนี้เป็นต้นนะความดียังไม่ได้เต็มรอบทั้งๆที่ก็อยู่บ้านเดียวกันนะนะ นะอาเทศนี่ก็พยายามสอนเอ๊ะชื่อทางธรรมอะไรนะอะไรนะใจถึงศีล ใจถึงศีล อาเทศใจถึงศีล นะ ก็ อยู่บ้านเดียวกันก็พยายามบอกให้พี่สาวใช้แต่พี่สาวก็ไม่ยอมใช้ ใช้เทคนิคแพทย์วิถีธรรมก็รอด กุศลอกุศลของแต่ละชีวิตของแต่ละท่านแต่ละท่าน นะ ก็มี นะนะจิตอาสาเราทางสวนลมบุญเนี่ยก็มี นะทาง สวนลมบุญก็ นะทาง ทีมงานที่ของสวนลมบุญที่ ทำงานอยู่ที่นั่นนะนะ ทำงานอยู่ที่นั่นนะก็มี เพื่อน เป็นมะเร็งเห็นว่าเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนเป็นมะเร็ง นะคนรู้จักเป็นมะเร็งที่เต้านมแล้วก็แนะนำยาเก้าเม็ดเขาก็ไม่เอาไม่สน นะเขาขอไป รักษาแผนปัจจุบันก็ไป ผ่าตัดนี่ก็เนยไม่เป็นไรเลยในผ่าตัดมาไม่เป็นไรเลยนะเขาก็ตัดด้านหนึ่งก่อนไม่เป็นไร ว่างั้นนะ ตัดไปก็ไม่เป็นไรแล้วเขาก็ไม่ใช้ไม่ใช้ยาเก้าเม็ดร่วมด้วยเสร็จแล้วเขาก็มั่นใจเลยเดี๋ยวคีโมเดี๋ยวก็ดีขึ้นไปใส่คีโมเข้าไปแย่ลงแย่ลงแย่ลง นะ จากที่สดชื่นสดชื่นผ่าตัดเอาก้อนออกแล้วนี่ไม่เป็นไรเลยอะไรได้จากสดชื่นสดชื่นพอเจอคีโมเข้าไปคราวนี้ แย่เลยสุดสุดสุดผมร่วงแย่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 เข้าไปโอ้โหตอนนี้ทุกข์อย่างหนักเลย ไม่รู้เสียชีวิตหรือยังไม่รู้นะ แต่ว่าเห็นว่าอาการทรุดหนักรอรอวางร่างวางขันนะรอเสียชีวิตเลย ว่าจะไปตัดอีกข้างไม่ไปเลยมันแย่แล้วมันมันไม่ไหวตัดข้างเดียวให้คีโมก็จะแย่แล้วจะไปตัดอีกข้างนึงก็ไม่มีกำลังแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะ เห็นไหมล่ะขนาดเนี่ยถ้าพลัง ความดีพลังวิบากดียังไม่มากพอนะ ต่อให้ได้ข้อมูลไปก็ไม่เอาไม่สนไม่เอา นะ แล้วก็สุดท้ายก็แย่นี่เล่าให้ฟังอย่างนี้ นะ <coughs> ก็เล่าบางตัวอย่างให้ฟัง ว่าคนเราจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรนี่ตาม พลังของกุศลอกุศลของท่านนั้นท่านนั้นณเวลานั้นว่าอะไรจะออกฤทธิ์ นะถ้ายังไม่ใช่เวลามันก็ยังไม่ใช่เวลา ถ้าใช่เวลามันก็ใช่เวลา นะยิ่งถ้าเรา นี่คิดดูสิถ้าเราทำอะไรสำเร็จได้มากเลยตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง ถ้าสำเร็จมากเลยเกินความจริงที่เป็นไปได้จริงเกินกว่ากุศลของเรา เราพยายามทำเต็มที่แล้วมีกุศลเก่าหนุนเท่าไหร่กุศลใหม่ที่ทำเต็มที่ทำเต็มที่นั่นคือกุศลใหม่กุศลเก่าหนุนเท่าไหร่แล้วจริงๆแล้วมันได้เท่าไหร่มันก็ได้เท่านั้นแหละมันกว่านั้นไม่ได้หรอกถ้ามันได้กว่านั้นจะเสียหาย ถ้าได้กว่านั้นจะเสียหายนะ มันจะเสียหายหลายเรื่องเลยแหละเพราะมันไม่ใช่ความจริง มันไม่ใช่ความจริงที่มันจะเป็นไปได้จริงมันจะเสียหายบอกได้เท่านี้ นะ โอ้โหเสียหายอันหนึ่งนะคนแห่มาแหละใช่ไหมทั้งๆที่มันยังไม่ใช่เวลาที่ควรจะมาแห่มาเป็นไงจะรับมือไหวไหมล่ะมันก็รับมือไม่ไหว อย่างนี้เป็นต้นนะ <coughs> นะก็เล่าอะไรบางอย่างให้ฟัง ก็ทำไปตามธรรมของเรานี่แหละนั่นมันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น นะ ให้เป็นไปตามธรรม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบชี้แจงให้กับกิเลสรู้นะรีบหักลำกิเลสเลย นะ ถ้า กิเลสมันบอกว่าไงนะกิเลสมันบอกว่า นะเอาอ่านซ้ำอีกทีนะเมื่อมุ่งหมายให้เกิดสิ่งที่ดีและพยายามทำอย่างเต็มที่แล้ว แต่ดีนั้นไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จดังใจหมาย กิเลสมักจะ หลอกบอกว่า ถ้าไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จจะเสียหายจะไม่สบายใจเป็นความลวงนะอันนี้เป็นความลวงให้รู้ไว้ว่าเป็นความลวง ให้ใช้ปัญญาหักลำกิเลสโดยบอกกับกิเลสว่า ถ้าได้มากกว่านี้ถ้าสมบูรณ์หรือสำเร็จกว่านี้จะเสียหายนะเพราะในขณะนั้นยังไม่ใช่เวลาที่จะได้มากกว่านี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะสมบูรณ์หรือสำเร็จกว่านี้ ในครั้งนั้น ไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จจะดีที่สุด นั่นแหละมันได้เท่าที่ได้นั่นแหละมันไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จจะดีที่สุดยุติธรรมที่สุด มันดีที่สุดมันยุติธรรมที่สุด ตามกุศลอกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้อง มันได้เท่านั้นมันดีที่สุดแล้ว พอถ้าได้มากกว่านั้นมันขี้โกงแล้วมัน เสียหายนะมันจะขี้โกงมันจะเสียหายมันจะมีวิบากร้ายจะมีเรื่องร้าย นะ จะมีเรื่องร้ายกว่านั้นมันจะแย่กว่านั้น <coughs> ถ้าได้ดีกว่านั้นมันจะแย่กว่านั้นโอ้งง อะไรว่าได้ดีกว่านั้นแต่แย่กว่านั้น <laughs> งงไหม ไม่งงโอ้ทำไมฉลาดอย่างนี้ ก็รูปก็เห็นเห็นนั่นถ้าได้ดีกว่านั้นน่ะมันจะแย่กว่านั้นน่ะ ไม่งงเหรอ ฮะ ทำไมทำไมฉลาดอย่างนี้ <laughs> โอ้เนาะคนทั้งโลกนี่จะฟังเข้าใจไหมนี่หูหักเลยนะเนี่ย โอ้ถ้าได้ดีกว่านั้นจะแย่กว่านั้น เอ้าได้ดีกว่านั้นมันก็ดีกว่านั้นเสร็จแล้วมันแย่กว่านั้นได้ไง ฮะ เคย เคยแล้ว แล้วเป็นไง เคยแล้วแล้วเป็นไง วิบากเข้าเลย <laughs> ใช่ วิบากเข้าเลยถ้าดีกว่านั้นมันจะแย่กว่านั้นงงเนาะอะไรว่าดีกว่านั้นมันก็ดีกว่านั้นแต่มันจะแย่กว่านั้นได้ไง <laughs> จริงๆวิบากเข้าจริงๆถ้าดีกว่านั้นมันจะแย่กว่านั้น นะ ตั้งแต่แค่ยึดมั่นถือมั่นว่าถ้าดีกว่านั้นโอ้โห ถ้าดีกว่านั้นมันจะดีกว่านั้นนะโอ้โหถ้าดีกว่านั้นจะสุขกว่านั้นแค่คิดอย่างเงี้ยแย่ยังแย่ยัง แย่แล้วเพราะในความเป็นจริงมันไม่เป็นใช่ไหม นะแย่เลยใช่ไหมโอ้โหแย่ยังไง ก็มันทุกข์ใจใช่ไหมมันทุกข์ใจมันไม่สบายใจไงก็เห็นเห็นเนี่ยมัน ถ้าดีกว่านั้นจะแย่กว่านั้นไม่เห็นเลยไงอ่ะก็ไม่สบายใจอยู่งั้นนะยังบอกว่าดีกว่านั้นยังไง เออ ก็ไม่สบายใจอยู่งั้นน่ะ ก็มันทำดีที่สุดได้เท่านั้นแล้วเราก็รู้สึกโอ้โหถ้าได้ดีกว่านั้นมันจะดีกว่านั้น ดีกว่านั้นบ้าอะไรเราก็บอกถ้าได้รู้สึกว่าดีกว่านั้นมันก็แย่แล้วใช่ไหมมันก็แย่กว่านั้นแล้วใช่ไหม แต่เราถ้าเราพอใจเท่านั้นมันจะแย่กว่านั้นไหมเออมันก็ไม่แย่ไปกว่านั้นแล้วใช่ไหมถ้าเราพอใจเท่านั้นมันก็สุขแล้วใช่ไหมมันก็ดีทันทีเลย เราพอใจปุ๊บเราทำเต็มที่แล้วมันได้เท่านั้นตามกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องพอเราพอใจที่จะได้อาศัยเท่านั้นก็มันก็สุขทันทีใช่ไหมมันก็ดีทันทีสมบูรณ์ทันทีเลยไม่เห็นแย่เลย นะแต่เราอยากได้มากกว่านั้นสิมันจะแย่กว่านั้นทันทีเลย ถ้าเรารู้สึกว่าโหดีกว่านี้นะมันจะดีกว่านี้ โอ้ถ้าดีกว่านี้จะสุขกว่านี้จะยอดกว่านี้ใช่ไหมดีกว่านี้จะสุขกว่านี้จะยอดกว่านี้ จะยอดเยี่ยมกว่านี้มันก็แย่ทันทีเลยใช่ไหมอันดับแรกใจมันแย่ทันทีเลยคือมันไม่ แหมมันไม่ชอบใจ ไม่สบายใจมันทุกข์ใจหม่นหมองในใจทันทีเลยใช่ไหมทรมานใจทันทีเลยมันแย่ทันทีเลยยังไม่เห็นอีกหรือไง แต่กิเลสมันไม่ให้เราเห็นนะมันให้โง่อย่างนั้นนะให้หน้ามืดอย่างนั้น <laughs> ไม่ให้เราเห็นหน้ามืดอย่างนั้นนะ เออคนมีปัญญาก็จะเห็นโอ้ยนั่นแหละอยากได้มากกว่านั้นก็แย่กว่านั้นทันทีแหละ ทุกทันทีไม่สบายใจทันทีนะ แล้วทีนี้พอไป พยายามทำให้ได้มากกว่านั้นไปง่ายมันถ้าถ้ามันเป็นไปไม่ได้วิบากเข้าเลยทีนี้ มันอะไรก็ขวางไปหมดแล้วพยายามดันเข้าไปก็วิบากเข้าเลยเรื่องร้ายก็นำเลย นะแง่นั้นเชิงนี้เสียสุขภาพบ้าง นะบังคับคนนั้นคนนี้บ้างทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคนโทษคนนั้นคนนี้บ้าง หรือบางทีก็มีเรื่องร้ายแง่นั้นเชิงนี้เข้ามานะเราดันให้ได้สำเร็จแต่วิบากเข้าเลยนะไม่รู้เรื่องไหนบ้างก็ไม่รู้เข้าลืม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 เลย เพอเพอทำเสร็จมันมีอะไรก็ไม่รู้ไปพังมัน <laughs> มันยังไม่ใช่เวลาไปพังมันเฉยนั่นแหละโอ้ยทำเสร็จก็ไปพังมันเฉยนั่นแหละเพอเพอมือตัวเองไปพลาดตึกไปแตะอะไรไม่รู้พังเรียบร้อยเลยนะ นะมัน นั่นแหละแต่มันเกินแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรสักอย่างไปทำลายมัน นะมันจะมีอะไรสักอย่างไปทำลาย นะแต่ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่น มันมีวิบากร้ายเข้าแง่นั้นเชิงนี้ นะสารพัดเรื่อง นะเดาไม่ถูกเลยว่าจะมาแง่ไหนเชิงไหน นั่นนั่นนั่นแหละถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่น ว่าถ้าสำเร็จจะสุขใจชอบใจไม่สำเร็จจะทุกข์ใจไม่ชอบใจ